สวัสดีครับ ผม Dr.OhmChusin นะครับ ภาคนี้เป็นภาคที่ สอง ครับ ของการเรียนรู้เกี่ยวกับเครื่องมือเครื่องมือหนึ่งที่ชื่อว่า Google Analytics นะครับ Google Analytics ก็เป็นเครื่องมือนะครับที่วัดผลนะครับเว็บไซต์หรือแอปของคุณนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเป็นภาคที่ สอง แล้วนะครับ ภาคแรกเราพูดเกี่ยวกับการเกิดมาของ Google Analytics เนาะเกิดขึ้นมาได้อย่างไร แล้วก็มีคำศัพท์ต่างๆนะครับ ที่ผมอธิบายไปในภาคที่หนึ่งนะครับ ถ้าใครสนใจจะไปดูภาคที่ หนึ่ง ก่อนนะ ก็คลิกเข้าไปได้เลยนะครับ อยู่ด้านบนนี้เองนะฮะ ต่อมานะครับวันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับภาคต่อไปของ Google Analytics นะครับ ผมจะโชว์แดชบอร์ดนะครับของตัว Google Analytics นะครับแดชบอร์ดเป็นรูปร่างหน้าตาอย่างนี้เลยนะครับ เป็นตัว reporting dashboard นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะ go through ตัว overview tab นะครับ overview tab เนี่ยมันก็จะบอกว่าคุณมียอดผู้ใช้กี่คน ยอดผู้ใช้ใหม่กี่คนนะครับ แล้วก็บอกจำนวนแบบ session bounce rate ต่างๆ ด้วยนะครับ ซึ่งสิ่งที่ผมอยากจะให้ทุกคนดูนะครับ คือกราฟ pie chart อันนี้นั่นเองนะครับภาพ pie chart อันนี้นะครับเขาเรียกว่า new visitor กับ returning visitor นะครับ new visitor หมายความว่าอะไร หมายความว่าเป็นลูกค้าใหม่ที่เข้ามาในเว็บไซต์ของคุณ returning visitor หมายความว่าลูกค้าเก่าที่เขาเคยเข้ามาในเว็บไซต์ของคุณแล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วเขากลับเข้ามาในเว็บไซต์ของคุณครั้งที่ สอง ขึ้นไป คราวนี้เรามาดู pie chart นี้ครับ new visitor นะฮะ มีอยู่ประมาณในในแดชบอร์ดนี้เนาะมีอยู่ประมาณ เจ็ดสิบเก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วน returning users ลูกค้าเก่าที่เข้ามาแล้วเข้ามาอีกนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบจุดหกเปอร์เซ็นต์คราวนี้มันโชว์อะไรครับในนี้เนาะ เราเอาข้อมูลพวกนี้ new visitor กับ returning users ไปทำอะไรได้บ้างนะครับ เรามาดูกันนะครับ ถ้าเรามี new visitors หรือ new users เยอะๆนะครับ มันแสดงอยู่ สาม ข้อด้วยกันนะครับ ข้อแรกมันแสดงว่าคุณนะครับทำธุรกิจ ธุรกิจของคุณเนี่ยเติบโตขึ้นเรื่อยๆเนาะ เพราะว่าคุณได้ new users เข้ามานะฮะเยอะนะครับ ในที่นี้อยู่ประมาณเห็นไหม เจ็ดสิบเก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์เนาะ ก็ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ข้อที่สองนะฮะเขาบอกว่าคุณทำ เอส อี โอ หรือ Search Engine Optimization ได้ค่อนข้างดีนะครับ Search Engine Optimization มันคือการทำเขาเรียกว่า keywords นะครับต่างๆที่อยู่ในเว็บไซต์ของคุณเนาะ คุณตอบโจทย์นะครับ คุณตอบโจทย์คนที่เข้ามาค้นหาใน Google นะครับ แล้วเว็บไซต์ของคุณเนี่ยมี keywords นั้นๆนะครับ ตรงตามความต้องการของคนที่มาค้นหาใน Google นะครับ การทำ keywords ก็ทำได้ดีค่อนข้างดีเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณทำ เอส อี โอ ได้ดีอยู่แล้วนะครับทำต่อไปนะครับ ข้อที่ สาม ครับเขาบอกว่าถ้า new users เยอะๆเนาะ คุณอาจจะทำโฆษณาการตลาดได้ค่อนข้างดีได้เยี่ยมเลยนะฮะเพราะว่าคุณได้ลูกค้าใหม่มาเพิ่มขึ้นทุกทุกๆวันนะครับ คราวนี้ก็อยากให้ทุกคนทำต่อไป ถ้าคุณมี new users เยอะๆนะครับ แต่แต่ถ้ามันตรงกันข้ามล่ะนะครับ ถ้าสมมุติบอกว่าถ้าคุณมี returning users เป็น percentage ที่ค่อนข้างเยอะกว่า new users แหละ มันแสดงว่าอะไร เรามาดูกันครับ มีอยู่ประมาณ ห้า ข้อด้วยกันนะครับ ถ้ามี returning users เยอะๆนะครับหนึ่งเนี่ย มันจะบอกว่า มันจะบอกว่าลูกค้าของ ลูกค้าเก่าของคุณนะครับ ถูกใจเว็บไซต์ของคุณ แล้วเขาก็กลับมานะครับ เยี่ยมชมเว็บไซต์ของคุณ ไม่ว่าจะมาซื้อของใช้บริการต่างๆนะครับ เขากลับมาครับ returning users เข้ามาเยอะมากนะฮะ อันนี้ถ้าลูกค้าเก่าเข้ามานะครับ เรื่อยๆ เขากลับเข้ามาเรื่อยๆนะครับ มันแสดงว่าอะไรอีกนะครับ แสดงว่าคุณอาจจะทำโปรโมชั่นนะครับ เขาเรียกว่า loyalty program นะ loyalty program คือ ทำยังไงก็ได้ให้ ลูกค้าของคุณกลับมาโดยการให้เขาเรียกว่า มี โปรแกรมต่างๆนะครับ เช่นสมมุติอย่างอย่าง Central เนาะ Central เขามี loyalty program อะไรเนาะ The One Card ใช่ป่ะ หรือแม้กระทั่ง เซเว่น อีเลฟเว่น เขามีอะไร All Member ใช่ป่ะ มันเหมือนเป็น เป็น loyalty program ของเขาอะครับ ที่เขาพยายามจะ engage ให้ลูกค้าของเขาอะกลับมาใช้ซ้ำโดยการใช้สมมุติคุณซื้อของใน Central ใช่ไหมคุณได้ points นะครับ แล้วก็เอา points เนี้ยเนาะไปแลกส่วนลดซื้อของครั้งต่อไปได้อีก ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นการทำ loyalty program อย่างหนึ่งนะฮะที่คุณสามารถทำได้ถ้าคุณอยากจะได้ returning users กลับมาเยอะๆ ข้อที่ สาม ครับ ถ้าคุณอยากจะได้ returning users เยอะๆนะฮะ คุณก็จะต้องแจกแจกคูปองส่วนลดต่างๆเนาะเขามาครั้งแรกแล้วใช่ไหมแล้วเขาชอบสมมุติเขาชอบบริการของเราเนาะเราก็ให้ คูปองส่วนลดต่างๆ ว่าเฮ้ยถ้าคุณมาซื้อครั้งที่สองนะฮะเดี๋ยวจะให้ส่วนลดไปนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนาะถ้าคุณกลับมาซื้อกับเรา นะเราก็จะทำได้ นะครับ ข้อที่ สี่ ครับอืม returning users เยอะๆนะครับ เราจะต้องทำเขาเรียกว่าทำปุ่มสมัครชัดๆนะฮะ ปุ่มสมัครหมายความว่าไม่ว่าจะเป็นเหมือนสมัครพวก loyalty program สมัครสมาชิกนะครับ collect points ได้ points ต่างๆเนาะ ก็จะต้องเขาเรียกว่าทำปุ่มให้มันชัดๆอ่ะให้คนเขาเห็นเนาะว่าเฮ้ยมาซื้อของเรามาสมัครสมาชิกเราสินะฮะแล้วคุณก็จะได้ส่วนลดครั้งต่อไปในการซื้อนะครับ มันก็จะเป็น tactics อันนึงที่ ถ้าคุณอยากได้ returning user เยอะๆเนาะทำปุ่มสมัครนะครับ loyalty program ทำรับคูปองส่วนลดต่างๆ ให้มันชัดเจนนะครับ แล้วข้อสุดท้ายครับเขาเรียกว่า ซี อาร์ เอ็ม marketing นะ ซี อาร์ เอ็ม ย่อมาจาก Customer Relationship Management นะครับ มันก็จะมีเครื่องมือหลาย ๆ อย่างเนาะ เครื่องมือหนึ่งที่คนส่วนใหญ่ใช้นะครับ ก็คืออีเมลนั่นเองนะ อีเมลก็คือเราก็จะ collect นะครับ ก่อนอะสมมุตินะ ผมเป็นร้านค้าร้านหนึ่งนะครับ ร้านอาหารละกันนะ ร้านอาหาร ผมมีบัตรนะครับ บัตรสิทธิพิเศษหรือทำ loyalty program เนาะ ถ้าคุณมาซื้อคือ อาหารของผม หนึ่ง จานนะครับ ผมก็จะแต้มให้นะครับ แล้วถ้าครบ สิบ สแตมป์นะฮะ ครบ สิบ สแตมป์คุณก็จะได้ฟรี หนึ่ง จานนะ เอาอาหารไปกินฟรีเลย หนึ่ง จานนะ แล้วก็ ตอนที่คุณสมัครอะสมัครพวก loyalty program card ต่างๆ คุณก็จะกรอกอีเมลใช่ไหมอีเมลเนี้ยหรือว่าเป็น ไลน์ แอดนะครับ หรือว่าเป็น Facebook อะไรก็ตามนะ ก็คุณก็สามารถ collect data ของลูกค้าพวกนี้ครับ แล้วคุณก็จะสามารถเขาเรียกว่า โปรโมทนะครับ ตอนที่คุณมีเขาเรียกว่าโปรโมชั่นต่างๆ ใช่ปะ ที่คุณอยากจะโปรโมทให้ลูกค้าเก่าของคุณ เช่นบอกว่า เฮ้ย วันวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์เนี้ยมากินฟรีนะ พาคู่รักมากินฟรีลดไปเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยนะโปรโมชั่นต่างๆที่มาใหม่อย่างเงี้ยครับ ผมเชื่อว่าถ้าลูกค้าคนแรกเขาลูกค้าเขาเรียกลูกค้า ที่เขามาก่อนแล้วเขามาใช้บริการนะครับใน ร้านอาหารของผมอะแล้วเขาชอบบรรยากาศนะครับ อาหารอร่อยใช่ปะเขาก็อยากกลับมาอีกถูกปะเพราะฉะนั้นเราก็พยายามจะเขาเรียกว่าให้ incentive เขาเล็กๆ น้อยๆเนาะโดยการส่งโปรโมชั่นต่างๆ ผ่านอีเมล ผ่าน ไลน์ แอดต่างๆเนาะก็จะทำให้เขากลับมาหาเราอีกนะครับ ก็จะได้ returning users เยอะเช่นกันนะครับ อ่ะก็อันนี้เป็น เขาเรียกว่าแท็บนะครับตัว Google Analytics Dashboard นะครับในแท็บของ Overview นั่นเองนะครับ ต่อมาอ่ะผมมี exercise ให้ทุกคนทำนะครับ exercise นี้ครับนะฮะ exercise นี้ก็มันจะเป็น dashboard ที่คุณจะสามารถหาได้ใน Google Analytics นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่เขาเรียก example นะครับ เป็นเป็นลิงก์เลยนะ ว่าเราจะเข้ายังไงนะครับ ถ้าเราอยากจะเข้าไปดู Google Analytics นะครับ ลิงก์ไหนที่ควรจะเข้านะครับ เขาจะมีเขาเรียกว่าเป็น example เป็น template เนาะ ซึ่ง template เนี้ยเขาก็จะมาให้เราเล่นนะเล่นก่อนได้เล่นดูนะครับใน dashboard ต่างๆนะครับ ซึ่ง dashboard นี้นะครับมันจะแบ่งออกมาเป็นเห็นไหมมี แปด ช่องทางด้วยกันนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาอธิบายช่องทางต่างๆ ช่องทางนี้มันเขาเรียกว่าเป็น acquisition เป็นช่องทางที่เราเอาคนเข้ามาในเว็บไซต์ของเรานะครับแปดช่องทางนี้มีอะไรบ้างครับ อ่าเดี๋ยวผมจะอธิบาย ช่องทางแรกครับเขาเรียกว่า organic search อืม organic search มันหมายความว่า คุณ search ใน Google อืมคุณ search ใน Google บอกว่าร้านขายเสื้อโปโล อืม นะครับแล้วคุณ search ใน Google แล้วคุณก็จะเห็นเว็บไซต์นั้นๆ อันนี้แหละเขาเรียกว่า organic search นะครับ organic search คือไม่เสียเงินนะครับ ไม่เสียเงินให้ Google นะครับ เป็นถ้าเราทำ เอส อี โอ เก่งๆนะ Search Engine Optimize เก่งๆ นะครับ Organic Search เราก็จะเยอะตามขึ้นมานะครับ อันนั้นคือ channel แรก channel ที่ สอง เขาเรียกว่า direct direct หมายความว่าคุณเข้ามาในเว็บไซต์แบบ direct เลย คุณพิมพ์เลยนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ช้อปปี้ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะฮะ คุณเข้ามาในเว็บไซต์ คุณพิมพ์นะครับในเบราว์เซอร์โดยตรงเลย เขาเรียกว่า direct นะฮะมันจะต่างจากข้อหนึ่งก็คือ organic search มันมันเขาเรียกว่ามันมาจาก Google ถูกปะนะครับ แต่ข้อ สอง คือคุณพิมพ์นะครับ พิมพ์เข้าไปในเบราว์เซอร์แล้วก็กดเลยนะฮะ อันนี้คือเรียกว่า direct นะครับข้อที่ สาม อื่นๆเนาะไม่มีอะไร ข้อที่ สี่ นะครับ channel ที่ สี่ หรือช่องทางที่ สี่ เขาเรียกว่า display เคยเห็นว่า display คุณเข้าเว็บไซต์ต่างๆ เช่นข่าวสด ดอท คอม เนาะก็จะมีแบนเนอร์ใหญ่ๆ หรือเล็กๆก็ตามเนาะว่าแบบคลิกเลยนะครับ ซื้อเสื้อโปโลเลยนะฮะ ก็จะเป็นประมาณนั้นนะฮะ อันนี้คือ display หรือเรียกว่าแบนเนอร์ต่างๆที่ คุณเห็นในเว็บไซต์นะครับ หรือว่าในเขาเรียกว่าใน Facebook บางทีก็เห็นนะ ตัว display นะครับ ข้อที่ ห้า หรือช่องทางที่ ห้า ครับ affiliates นะครับ affiliates หมายความว่าอะไร หมายความว่าสมมติผมขายผมขายเสื้อโปโลอยู่นะ แล้วผมอยากจะให้ อินฟลูเอนเซอร์ที่เป็นยูทูบเบอร์ครับ เขาไปช่วยขายเสื้อโปโลด้วยนะครับ ผมก็จะมีเขาเรียกว่า tracking link ลิงก์ที่ผมส่งให้เขานะครับว่า เฮ้ย you เป็นยูทูบเบอร์ แนวแนวสไตล์แบบไลฟ์สไตล์ใช่ไหมเออเดี๋ยว you ไปช่วยแบบโปรโมท เสื้อของฉันหน่อยเสื้อร้านฉันหน่อยเนาะเดี๋ยวฉันจะให้ลิงก์นี้เนาะถ้าคน ถ้าลูกค้ากดลิงก์นี้จาก จาก you อะนะก็ you ก็จะได้ค่าเขาเรียกว่าค่า fees นะครับค่าขายของขายเสื้อฉันได้นะครับก็ยูทูบเบอร์คนนั้นก็จะได้เขาเรียกว่าส่วนแบ่งนะถ้าเขาอะสามารถขายเสื้อ ในร้านผมได้นะครับถ้าลูกค้าคลิกเข้าไปในลิงก์นั้นด้วยนะครับเขาเรียกว่า tracking link เนี่ยแหละยูทูบเบอร์คนนั้นน่ะเขา act เป็น affiliates นะครับนั่นคือช่องทางเขาเรียกว่า affiliates อ่ะต่อไปช่องทางที่ หก paid search paid search หมายความว่าเราเสียตังค์ละ paid คือเสียตังค์ใช่ไหมเสียตังค์ให้ Google นั่นแหละนะมีใน Google ส่วนใหญ่เราก็จะใช้ Google ในการ Search ในประเทศไทยนะครับ ก็ Paid Search คือเราเสียตังค์นะครับให้ Google นะครับ โดยเขาเรียกเราเราทำวิธีการที่ที่เรียกว่า เอส อี เอ็ม นะ Search Engine Marketing นะครับ Search Engine Marketing คือถ้าลูกค้า Search ว่าเสื้อโปโลผมมี keyword นะครับในในตัว Ad AdWords Account เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะเสียตังค์ให้ Google นะครับ เมื่อลูกค้าเนี่ยคลิกนะฮะคลิกไปซื้อเสื้อของผมนะครับ ช่องทางนี้เขาเรียกว่า paid search นะครับ ช่องทางที่ เจ็ด ครับเขาเรียกว่า referral อืม referral ง่ายๆ คือ referral มันต่างกับ affiliate คือ referral มันไม่เสียตังค์อืมสมมุติผมบอกว่า ผมเพื่อนถามผมพอดีเลยว่า เฮ้ย เสื้อตัวนี้สวยจังเลย you ไปซื้อที่ไหนอ่ะนะ ผมก็ส่งลิงก์ให้เขาว่า เฮ้ย you มาซื้อที่นี่เลยเนี่ยเว็บไซต์ฉันนะ เออ นะครับ ก็แค่ส่งลิงก์ไป แต่ว่าลิงก์นี้มันไม่ track นะมันไม่สามารถ track ได้ ไม่เหมือน affiliates นะครับ ลิงก์มันก็คือเป็นลิงก์ทั่วๆไป เป็นลิงก์ที่แบบ clean clean นะที่ที่ส่งให้เพื่อนๆ ที่เขาสนใจ ส่งใน ไลน์ ส่งใน Facebook นะครับ ก็อันนี้เขาเรียก referral referral ก็คือเหมือนนี่แหละ ใครถามมาฉันก็ตอบไปว่าแบบเออฉันซื้อที่ไหน ซื้อตรงนี้สินะครับ มีลิงก์ให้เขาเรียบร้อยนะครับ ส่วนช่องทางที่ แปด ช่องทางที่ แปด เขาเรียกว่า social social ก็คือง่ายเลยคือโซเชียลมีเดียแหละ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter TikTok ไอ จี นะครับ ถ้าเรากดเข้าไปในนี้ในโซเชียลมันก็จะมีแตกย่อยมาอีกว่าโซเชียลมีเดียอันไหนบ้าง Facebook Twitter ไอ จี TikTok อย่างเงี้ยนะฮะ ก็เป็นช่องทางหนึ่งเหมือนกันนะครับ ที่เราเอาคนเข้ามาในเว็บไซต์ของเรานะครับ ในที่นี้มันจะมีอยู่ แปด ช่องทางด้วยกันนะครับ ซึ่ง แปดช่องทางนี้นะครับ ก็คือที่ผมอธิบายไปนี่แหละว่าในความหมายของแต่ละแปดช่องทางนี้คืออะไร คราวนี้เรามาดูตัวแต่ละช่องอ่าแต่ละช่องนะครับ เริ่มตรงที่ A B แล้วก็ C A คือ acquisition ก็คือเราเอาคนเข้ามาในช่องทางอ่าเขาเรียกว่าเอาคนเข้ามา acquisition เอาคนเข้ามา acquire นะ acquire ก็จะมีจำนวนผู้ใช้ users new users sessions ต่างๆ เนาะอ่ะเราดูยังไงอ่ะเราดูอย่างนี้ฮะ users นะครับ organic search นะ channel organic search มีประมาณ หกพันหกร้อยหกสิบสี่ คนเนี่ยอืม นะครับ ก็เยอะที่สุดเลย เยอะที่สุดเลย คราวนี้ลองมาดู behavior บ้างนะฮะ behavior คือพฤติกรรม พฤติกรรมว่า เอ้ย เขามี bounce rate เขาเข้ามาแล้วเขาออกไปเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ในที่นี้ organic search เขาบอกว่ามีคนประมาณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อันสมมุติ หนึ่งร้อย คนนะเข้ามาในเว็บไซต์เรานะครับ แล้วมีประมาณ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ น่ะที่เด้งออกไป คือเขามาเข้ามาในเว็บไซต์แล้วแล้ว ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เขาเด้งออกไป อย่างเงี้ยเนาะ ก็ อันนี้แหละคือ bounce rate นะครับ ส่วนอันสุดท้ายครับ C คือ conversions conversions คือเราขายของได้กี่ชิ้นนะครับ มันคือ number of transactions นั่นเอง อ่ะ ในที่นี้ organic search มีคนซื้อประมาณ สิบแปด transactions สิบแปด ยอดสั่งซื้อนะ ก็ค่อนข้างดีเนาะ คำถามของผมคือนะครับ ข้อหนึ่งคือช่องทางไหนขายดีที่สุด ดูตรงไหนฮะ ดูตรง conversions นะครับ ช่อง conversions หรือ transactions นั่นเอง transactions ขายดีที่สุดคือ ตัว organic search เนาะ มียอดขาย สิบแปด นะฮะ สิบแปด นะครับ อันนั้นคือคำตอบที่ถูกต้อง ข้อที่สองครับ ช่องทางไหนควรปิดในการทำการตลาด คือทำแล้วแบบไม่ดีอ่ะ คุณควรปิดซะ อันไหนดีฮะ ขอใบ้เนาะ ถ้าคุณเรียนภาคที่หนึ่งของ Google Analytics ของผม เขาบอกว่า bounce rate bounce rate จะไม่ดี ถ้า bounce rate มาก เกินกว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะ จะ ไม่ดี คำตอบคือมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ จะไม่ดี ถ้า bounce rate มากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จะไม่ดี เรามาดูกันครับว่า bounce rate ช่องทางไหนมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่มาดูกัน นี่ครับ ช่องทางนี้ฮะ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ มันคือช่องทาง display เฮ้ย เราก็จะ เราก็จะสามารถ analyze แล้วว่า เฮ้ย ช่องทางไอตัว display เนี่ย มันมี bounce rate ค่อนข้างเยอะ แสดงว่าคนที่เข้ามาจากร้อยคน อุ้ยคนเด้งออกไปต้อง เจ็ดสิบสี่ คนแน่ เพราะฉะนั้นมันก็เราอาจจะต้องปิดช่องทางนี้ มันอาจจะไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ อ่าต่อไปนะครับจะเป็นข้อที่สามนะครับ ข้อที่สาม ผมถามว่าช่องทางไหนมีแววที่จะพัฒนาได้ดีขึ้นนะครับ ให้ดีขึ้น คำตอบคือถูกทุกข้อครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูแต่ละ channel กัน แต่ละช่องทางกันว่ามันจะพัฒนาได้อย่างไรให้มันดีขึ้นนะครับ ช่องทางแรก Organic Search นะครับ Organic Search เนี่ย อันไหนดีฮะ อะไรดี จริงๆมันดีทุกอย่างเลยนะ ตัวยอดผู้ใช้ก็ หกพัน กว่านะครับ ยอด bounce rate ก็ประมาณ ห้าสิบ กว่า ยอด transaction หรือยอดซื้อก็ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ฮะ เราลองเรามาดูกันว่า เฮ้ย Organic Search เนี่ยมันดียังไงนะครับ มันดีก็คือเราทำ keyword ต่างๆเราทำ เอส อี โอ ได้ดีมากๆแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคนมาเขาเรียกว่าค้นหานะครับ ค้นหาเกี่ยวกับสมมติขายเสื้อสีเขียวโปโลนะฮะ ก็เสื้อเว็บไซต์ของผมก็จะเด้งขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้น users มันก็จะเยอะมากๆนิดนึงนะครับ ถ้าเราทำพวก เอส อี โอ ดีนะครับ ส่วนที่ สอง ช่องทางที่ สอง direct direct ข้อดีมันคืออะไรรู้ไหมข้อดีมันคือคนมันรู้จักแบรนด์ของเราอยู่แล้ว พอคนรู้จักแบรนด์ของเรา brand awareness ดีมากๆนะครับเขาเขาก็จะพิมพ์พิมพ์ใน Google มาเลยนะ shopee dot co dot th for example นะฮะเพราะฉะนั้นตัว bounce rate ของมันก็จะดีมากๆ เห็นปะมัน สามสิบหกเปอร์เซ็นต์นะครับ bounce rate ก็คือคนมันตั้งใจเข้ามาอยู่แล้วอะนะ เพราะฉะนั้นเขาพอเข้ามาเขาก็จะไม่ bounce ออกนะครับ เพราะฉะนั้น bounce rate มันก็จะดี เราสามารถ improve ตัว transaction นี้ได้เพิ่มขึ้นเหมือนกันนะ เพราะว่าอันนี้อยู่ที่ สี่ สี่ transaction เองนะมียอดขายอยู่แค่ สี่ นะ เราจะสามารถเพิ่มยอดขายนี้ได้ยังไงนะครับ เช่นจัดโปรโมชั่นดูซินะครับ ถ้าคนเข้ามาในวันที่สมมติวันที่ สิบเอ็ด สิบเอ็ด เออลองจัดโปรโมชั่นสิ ยอดตัว transaction จะได้เยอะขึ้นนะครับ ส่วนช่องทางที่ สี่ ครับ display นะฮะเป็น banner ต่างๆ banner เนี้ย improvement ของมันคืออะไร คือ bounce rate นั่นแหละ bounce rate มันมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์มันไม่ดีใช่ไหมเราทำ bounce rate ให้มันนะฮะ improve หรือว่าให้มันน้อยลงได้อย่างไรนะครับ ก็กลับไปดูภาคที่หนึ่งนะกันเนาะ bounce rate เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แสดงว่าอะไรแล้วเราต้องทำยังไงนะครับ affiliates นะครับเป็นการจ้างคนให้มาแบบขายของของเรานะครับ เช่นยูทูบเบอร์ต่างๆนะครับ เนี่ยจริงๆ bounce rate ของมันน้อยนะ ประมาณก็ไม่ได้น้อยมากกลางๆ หรือว่ากลางๆ ประมาณแบบ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ว่าไม่มียอดไม่มียอด conversion เลย ไม่มี transaction เลยฮะ ทั้ง ห้า หก เจ็ด แปด นะครับช่องทางที่ ห้า affiliates paid search referral หรือ social นะ transaction ไม่มีเลยนะ เราจะทำยังไงนะครับให้ transaction มันเกิดขึ้นในช่องในช่องทางนี้นะครับ ก็จะเป็นเขาเรียกว่าเราก็ควรจะเข้าไปพัฒนามากขึ้นนะ เช่น affiliate เราโปรโมทช่องทางใช้ influencer หรือ YouTuber ถูกคนหรือเปล่า Paid search เรามี keywords คำไหนที่เราจะสามารถ capture คนที่เข้ามา search มากขึ้นหรือเปล่า referral เฮ้ย คน refer เราปากต่อปาก สินค้าเราดีจริงหรือเปล่า เราให้เขาประสบการณ์ที่ดีกับการใช้สินค้าหรือการให้บริการเขาหรือเปล่า หรือเราเล่นโซเชียลมีเดียเรามีโซเชียลมีเดียกี่ช่องทาง แล้วโซเชียลมีเดียนั้นตรงกับเป้าหมายของเราหรือเปล่า ตรงกับกลุ่มเป้าหมายของเราหรือเปล่านะครับ ก็จะเป็นเขาเรียกว่า way ที่จะ วิธีการที่จะพัฒนานะครับช่องทางต่างๆ ได้เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับอ่ะโดยสรุปครับตัว dashboard นี้เราจะดูในตัว Overview Dashboard นั่นเองนะครับ ผมขอสรุป dashboard นี้ละกันนะครับ dashboard นี้ครับ ข้อ หนึ่ง ข้อสองนะครับแล้วก็ข้อเจ็ดนะครับข้อ หนึ่ง ข้อ สอง แล้วก็ข้อ เจ็ด ช่องทาง หนึ่ง สอง แล้วเจ็ด เป็นช่องทางที่เรียกว่าฟรีหรือเรียกว่าออร์แกนิกนะครับออร์แกนิกก็คือไม่ต้องเสียตังค์นะครับส่วนช่องทางที่เหลือนะครับ Display Affiliate Paid Search แล้วก็ Social นะครับอาจจะเป็นช่องทางที่เสียเงินเป็น Paid Media นั่นเองนะครับก็สรุป นะครับประมาณนี้นั่นเอง ของ Google Analytics นะครับคืออะไรภาคที่สองนะครับถ้าใครสนใจนะครับจะเรียนรู้ เกี่ยวกับ Digital Marketing นะครับหรือ Digital Trend ต่างๆนะครับก็ถ้าใครคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อคุณนะครับก็กด subscribe ผมหน่อยเป็นกำลังใจให้กันครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ